สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเอมมี่ มรกตกลั้นน้ำตาไม่อยู่หลังโควิด สิบเก้า คราชีวิตคนในครอบครัวกระทันหันเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถสำหรับเอมมี่ มรกตแสงทวีปเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยมิสไทยแลนด์ยูนิเวอร์สประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการประกวดนางงามจักรวาล สองพันสี่ ที่ประเทศเอกวาดอร์มีชื่อเสียงจากบทนางร้ายเช่นเจ้าแม่ทอฮูกในละครพูดแม่น้ำโขงมิกิในละครมนตราแห่งรักและคุณสนในละครอาญารักนอกจากนี้ยังแข่งรถในงานโตโยต้ามอเตอร์สปอร์ตหลายครั้งและล่าสุดต้องขอแสดงความเสียใจกับเอมมี่ มรกตหลังกลั้นน้ำตาไม่อยู่หลังโควิดคราชีวิตคนในครอบครัวกระทันหันในงานนี้เธอนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความเผยความในใจผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าถ้าไม่เจอกับตัวเองก็ไม่มีวันเข้าใจถึงความรู้สึกที่เจ็บปวดและทรมานได้เพียงนี้กับการจากไปของคนในครอบครัวที่เป็นที่รักของเราทุกคนทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากไม่ทันตั้งตัวเลยและด้วยสถานการณ์ปัจจุบันทำให้เราต้องเป็นเสาหลักของทั้งครอบครัวข้างในทั้งเสียใจและอ่อนแรงแต่ด้วยเวลาที่บีบคั้นเราต้องแข็งแกร่งและจัดการหลายอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนผ่านมาแล้วห้าวันแต่ก็ยังคงทำใจไม่ได้หวังว่าเวลาจะช่วยเยียวยาความรู้สึกนี้หวังว่าน้ารงจะชอบดอกไม้ที่ลูกจัดให้นะคะลูกรักน้ารงมากนะคะและจะรักน้ารงแบบนี้ตลอดไปลูกเอมมี่ในขณะที่เอมมี่ก็ได้ร่ายยาวต่ออีกว่าน้ารงของลูกทำไมน้ารงถึงไปจากพวกลูกเร็วเหลือเกินคนดีๆจิตใจดีหัวใจประเสริฐอย่างน้ารงควรจะได้อยู่กับลูกต่อแต่ในเมื่อน้ารงจะต้องไปขึ้นสวรรค์แล้วลูกก็ไม่อยากให้น้าต้องทุกข์ทรมานและเจ็บปวดอีกต่อไปค่ะน้ารงอยู่บนนั้นคอยคุ้มครองและดูแลลูกๆด้วยนะคะไม่ต้องห่วงทางนี้ลูกจะดูแลน้าแหม่มและน้องออมสินแทนน้ารงเองค่ะและลูกจะพยายามเป็นคนดีให้ได้เสี้ยวหนึ่งของน้าก็ยังดีลูกขอกราบขอบพระคุณน้ารงที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่และทุกๆคนในครอบครัวเราเป็นอย่างดีมาโดยตลอดลูกยังแอบคิดเลยว่าน้ารงจะต้องเป็นซุปเปอร์แมนแน่ๆเลยเพราะน้ารงอยู่ในทุกช่วงชีวิตและวันสำคัญสำคัญของพวกเราทุกคนเมื่อน้ารงจะเหาะได้ทั้งเชียงใหม่กรุงเทพลอนดอนน้ารงอยู่ทุกที่จริงๆน้ารงจะสอนและมีวิธีการเลี้ยงดูและดูแลลูกหลานแต่ละคนไม่เหมือนกันน้ารงจะเป็น favorite uncle ของทุกคนเพราะน้ารงใช้ความเข้าใจและเข้าถึงทุกคนแตกต่างกันไปลูกหลานกี่คนที่น้ารงเลี้ยงดูและดูแลมาโดยตลอดเราทุกคนจะไม่มีวันลืมเลยค่ะเรารักน้ารงมากและจะรักตลอดไปค่ะลูกเอมมี่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที news ขอบคุณครับ